ค่ะมื้อนี้ SawEsanBanthung ก็สิหมกกบสู่กินเนาะค่ะ อุปกรณ์เขาก็บ่มีหยังหลายค่ะหลักๆเขาก็คือหยวกเพราะว่าเขาสิหมกใส่หยวกก็มีผักอีตู่ใบมะกรูดตะไคร้เนาะค่ะบักพริกน้ำปลาร้าแล้วก็เกลือจ้ะที่เขาก็จะได้หั่นหยวกตำเนาะค่ะตำหยวกให้มันแหลกแล้วสิเป็นส่วนผสม เพราะว่ากบตอนนี้เขาฟักอยู่จ้ะ กบสู่กินแล้วค่ะ SawEsanBanthung สิหมกกบใส่หยวกกล้วย นี่สับสับกบให้มันแหลกนะคะเป็นชิ้นละเอียดก่อน เพราะว่ากบมันกระดูกหลาย
คนละไถนากันโอ้
ลอกหนังมันออกนะคะ
โอ้มันเถอะ
ไข่กบจ้ะไข่มันจ้ะ ไข่มัน ไข่เต็มท้อง
มีเพิ่นมันแล้วนะ
สับกบให้ละเอียดนะจ้ะ เมื่อกระดูกมันหลายเขาจึงได้หมกใส่หยวก ปาดหยวกเนาะค่ะเขาสิปาดแล้วก็สิเอาใยมันออกจ้ะเอาใยมันออกเนาะค่ะเนาะ สาใยมันออกเขาจะแช่น้ำไว้ค่ะเพราะว่าหยวกสิบ่ได้แหล่ หยวกเขาก็หั่นเป็นชิ้นแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็กบเขาก็สับแล้วเรียบร้อยจ้าอันนี้คือกบสับแล้วจ้า สับละเอียดแล้วเรียบร้อย จ้าอันนี้ก็คือหยวกที่หั่นแล้วเนาะค่ะทีนี้เขาก็สิได้ตำหยวกเนาะค่ะ เขาก็สิได้ตำหยวกให้มันละเอียดเพื่อเขาจะได้มาผสมกับกบเขาจ้า ตำหยวกตำเอ่อนี่ให้มันละเอียดก่อนค่ะ ที่เขาก็สิตำหยวกเนาะจ้าตำหยวกให้มันละเอียด เพื่อที่จะมาเป็นผักส่วนผสมของเอ่อในการ ปรุง พอเขาโขลกพริกแล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็สิได้ตำตะไคร้กับใบมะกรูดใส่กันให้มันหอมค่ะเขาจะได้ปรุง จ้าตำให้มันละเอียดจ้า กับซุปเปอร์ถือกับละเอียดหลายด้วยค่ะตำพอหยาบๆก็ได้ ค่ะเขาโขลกพริกแล้วที่นี่เอ่อกบที่เขาเตรียมไว้ด้วยจ้าเขาก็สิมาเป็นส่วนผสมของหยวกที่เขาตำแหลกแล้วหยวกเนาะค่ะอันนี้คือหยวกที่เขาตำแหลกแล้วเนาะจ้า เขาเขาแหลกอ่าพอหยาบๆแล้วเนาะค่ะเนาะที่เขาก็จะได้เอาพริกอันนี้ใส่ค่ะเรียกว่าคนผสมกัน ใส่จ้า คนผสมปรุงรสเนาะค่ะ ลืมกดแตะบ้างบ้างไปดู เอาละค่ะที่นี่พอเขาเอ่อตำพริกตำเอ่อตะไคร้ใบมะกรูดใส่กันแล้วเขาก็สิมาคนผสมกันเนาะค่ะกับหยวกที่เขาตำไว้กับกบที่เขาสับ จ้ะ คนให้เข้ากันเนาะจ้ะ จ้ะทีนี้ก็จะได้ปรุงรสมีเกลือมีน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวนะจ้ะ ก็สิเพิ่มลูกโดดอีกนิดนึงค่ะให้มันเผ็ดๆแน่ผู้มักเผ็ด ไว้เนาะจ้าน้ำปลาร้าเป็นส่วนผสมเครื่องปรุง จ้าเกลือใส่ค่ะ คนให้เข้ากันจ้าแล้วก็สิมีผงนัวพร้อมเนาะจ้า สุดท้ายก็คือสิผักผักอีตู้เด้อค่ะเฮ็ดให้หอมค่ะ ให้กบให้มันหอมหมกกบให้หอม ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดแล้วพอค่ะใส่ใบอีตู้พร้อม จ้าพอเราแตะชิมรสชาตินิดนึงแล้วว่าพอพอดีแล้วเราก็จะได้หมกห่อหมกเลยเนาะจ้า ห่อแล้วค่ะบัดเนี่ยห่อหมกกบจ้า โอ้ยไข่มันเป็นตาแซ่บให้ ลูกโดดใส่ก่อนจ้ะ เสียงลูกโดดให้เผ็ด แล้วก็สิได้ห่อแล้วค่ะ เออเห็ดทุ่งเออจากที่ละเออเดี๋ยวแม่ห่อ ค่ะนี่ก็คือสิห่อหมกกบนะจ้า นี่ก็เป็นหมกกบของสูตรSawEsanBanthungค่ะเฮ็ดง่ายๆเอาหยวกมาเป็นผักค่ะห่อเป็นผัก นี่ค่ะ โอเคแตะ แตะตรงจุดดำๆเนาะ จ้าหมกกบเขากันหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะรออีกประมาณจากสามสิบนาทีค่ะ อันนี้ก็เป็นหมกกบค่ะไส้หยวก กบเขาก็สุกแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวสิมาเปิดเบื้องหน้าตาหมกกบของสูตรSawEsanBanthungสิเป็นแบบใดค่ะน่ากินบ่ อันนี้ก็คือหมกกบของเอ่อจ้าที่เขาสุกสุกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะหอมเลยค่ะ